วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้รูปแบบ PA กันนะคะ เราเริ่มมาจาก PA buy กันเลยค่ะ PA buy เนี่ยเกิดที่แนวรับเท่านั้นนะคะ จะมีในระบบนี้เนี่ยเราจะมี ห้า รูปแบบเช่นกัน แพทหนึ่งก็คือเป็นแบบนี้นะคะ คล้ายๆหัวค้อน ซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว แพทที่สองก็จะเป็นเขียวชนะแดงค่ะ หรือเขียวกินแดงไปเลย แพทที่สามจะมีสามแท่งแบบนี้ค่ะ รูปในรูปแบบความหมายเดียวกันคือเขียวชนะแดงสองแท่งด้านหน้า แพทที่สามเขียวชนะแดงสองแท่งด้านหน้า และเช่นกันค่ะ เขียวสองแท่งชนะแดงหนึ่งแท่งค่ะ ค่ะ เรามาดูรูปแบบ PA Sell กันเลยนะคะ PA Sell เนี่ยเช่นกันค่ะ มีห้ารูปแบบเช่นกันค่ะ และก็เกิดที่แนวต้านเท่านั้น PA buy เกิดที่แนวรับเท่านั้น PA Sell เกิดที่แนวต้านเท่านั้นนะคะ อย่าจำสลับกันนะจ๊ะ แพทหนึ่งจะเป็นลักษณะเหมือนอ่ามีเนื้อเทียนแล้วก็มีหัวทิ่มลงไป จะเป็นสีแดงหรือสีเขียวก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสเลย แพทสองสลับกันก็จะเป็นแดงชนะเขียว หรือแดงกินเขียวนั่นเองค่ะ แพทที่สามแดงชนะเขียวสองแท่ง แพทที่สามรูปแบบสี่แดงชนะเขียวสองแท่ง และแพทที่สามรูปแบบที่ห้า สองแท่งแดงชนะหนึ่งแท่งเขียวค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูรูปแบบจากกราฟจริงนะคะ อันนี้จะเป็น PA buy แพทที่หนึ่งเกิดที่แนวรับเท่านั้น รูปที่สองเป็น PA buy แพทที่สองเขียวกินแดงค่ะ แพทที่สาม หนึ่งเขียวชนะสองแดงด้านหน้าค่ะ เรามาดู PA Sell แพทที่หนึ่งนะคะ เนื้อเทียนหัวทิ่มลงข้างล่างจะเป็นสีแดงหรือสีเขียวก็ได้ ต่อมาเป็น PA Sell แพทที่สอง เนื้อเทียนสีแดง เกินครึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวก่อนหน้าใช้ได้ค่ะ ต่อมาเป็น PA Sell แพทที่สาม เนื้อเทียนสีแดงสองแท่งชนะเนื้อเทียนสีเขียวข้างหน้า เรียกรวมกันว่า PA Sell แพทที่สาม และต่อมาเพื่อนๆลองมาร่วมสนุกกันสิคะว่า PA ชุดนี้เป็น PA buy หรือว่า PA Sell และแพทอะไรตอบมาในคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยค่ะ